บรรยากาศกระโทกโชคชัยกันพี่น้องนี่โอ้มืดมาอีกแล้วครับ ตกหมดวันอีกแล้วครับพี่น้องนี่ หน้าบ้านของผมครับที่กระโทกโชคชัยนะครับผม ดูไว้ครับพี่น้องมืดตึ๊บมาเลยครับนู่น ท้องฟ้าไม่โปร่งใสครับวันนี้ มืดมาแล้ว ดูท้องฟ้ากระโทกโชคชัยครับผมนี่ ท้องฟ้าไปคอนบุรีครับนี่ ดูครับ สี่แยกเหมืองครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสมัยออนทัวร์ทั่วไทยครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ